เครื่องที่ความไปติดตับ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 โอ้ โอ้โห ไม่ได้วะ โอ้ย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 กรรมการอะไร ตรงที่ก็ติดสมานตัวตัวและเข้าทางคนไทยแต่ตัวจะพูดแรงตัวแรงนักสบายตะวันต้องสนใจไปป่ะตะวันต้องสนใจไปตับมองตับใจอยากต้องสุดตับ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 โอ้ เห็นวันที่เราเห็นไหมทีหนึ่ง เอาเป็นกรรมการให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาน้องส่งอยู่ของเราก่อนนะครับชื่ออะไรครับ ใบตองเหรอครับ ท้าใจให้ตัวเอาใบตองปิดไว้นี้นะครับ สุดยอดเลยใบตองเท่มากแต่ยิ้มใบตองผิวมากเลยนะครับใครที่คิดว่าใบตองนะครับจะไปแข่งฮูลาฮูปนะครับที่โอลิมปิกบางเจ้านะครับขอเสียงปรบมือให้ใบตองเลยนะ 29.87565 เดซิเบล วัดมาแล้วไอ้น้องชายโอ้โหเอาท่าตับไปเลยท่าตับหนึ่งสองสามตับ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  มันอะไรขนาดนั้นวะ เรียกอะไรนะอีกรอบนึง เอาขอเสียงให้น้ำหน่อยครับผม ประมาณ20 เดซิเบลส่วน น้องคนนี้โอ้โหใจซื่อมากชื่ออะไรครับ น้องเจเหรอครับโอ้เป็นกำลังใจน้องเจหน่อยนะครับชาวระยองนะครับขอเสียงให้น้องเจหน่อยนะ โอ้รู้แล้วมันเก็บเสียงไว้ทำไม อย่ามาหลอกเรานะคืนนี้ เอาเว้ย ครับสวย อะไรครับ อีกแล้วนะ ใครที่ถูกนี้นะครับจะเป็นตัวแทนจังหวัดนะครับไปแข่งที่ไทยแลนด์เวิลด์นะครับขอเสียงให้ดังๆหน่อยครับ เอาพ่อพี่หน่อย เอาพี่ครับขอบคุณมากครับ เป็นสะดือด้วยนะครับยิ้มแบบนี้ ระวังขอบใจโอเค ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือด้วย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอน้ำหน่อยลูกเด็กขอน้ำหน่อย นี่ใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย มีใครจะกินน้ำไหมครับ คนสุดท้าย ตายแล้ว เดี๋ยวที่ต่อไปนะครับซึ่งอยากไปเยี่ยมด้วยเอาใครไปรุ่นเลยนะครับผม เอาน้ำเหรอ โอเคเลยครับผม